ครับตัดหญ้า โดยใช้ ใบพรวนดินตัดนะครับไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่านะ พอตัดมาเข้าดีมากเลยนะ แล้วก็ ไม่ค่อยมีคมเท่าไหร่ ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ สูบน้ำมันหล่อลื่น เป็นใบพรวนนะครับหัน ด้านกับ ข้างบนนะครับถ้าจะพรวนก็หันลงข้างล่างนะครับ ลองดูนะครับ มาดูผลงานนะครับ ผลงาน ใช้ใบพรวนดินนะครับตัด ก็โอเคนะครับ ใบพรวนดินตัดหญ้าก็ขาดดี เกลี้ยงดีนะครับเกลี้ยงดีมาก ตัดได้เร็วมากเลย ตัดไม่ถึงชั่วโมงครับ ถ้าไม่มีหินนี่โอ้ตัดได้สบาย นี่มีหินเยอะหน่อย มีตอไม้ก็ตัดยากหน่อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ใบ พรวนดินตัดนะครับใช้ใบพรวนดินตัดก็โอเคนะ ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆลอง เอาไปตัดดูนะครับใบพรวนดินนะฮะแต่ต้อง หงายตัวพรวนขึ้นมาข้างบนนะครับ ไม่ต้องพรวนนะครับเราตัดอย่างเดียว ใบพรวนดินจะไม่มีคมมีอะไรนะครับแต่ว่าตัดหญ้านี่โอเคเลย ตัดแป๊บเดียว